เมื่อทุกอย่างเสร็จ พลเอกประวิตรกับธรรมนัสก็จะนั่งรอเหมือนกัน รออะไรครับรอว่าเมื่อไหร่ม็อบจะมาไล่พลเอกประยุทธ์
คือในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มีกระแสข่าวดังกล่าวเป็นเพียงข่าวลือที่มีการกุขึ้นมาว่า จะให้กลับมายังประเทศไทยจริงๆทักษิณกลับมาได้นะไม่มีปัญหาอะไรเลยกลับมาได้ก็มาว่ากันเรื่องคดีตามกฎหมายไปจบแค่นั้นนะ ส่วนคดีก็ว่ากันไปไม่มีใครห้ามทักษิณกลับนะทักษิณหรือโทนี่สามารถกลับมายังประเทศไทยได้ นะครับไม่ได้เสียหายอะไรกลับมาเลยฮะทั้งยิ่งลักษณ์ยิ่งเลิกกลับมาได้เลยนะครับไม่ต้องหนีนะฮะกลับมาเลยไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นนะกลับมาได้เลย นะครับในขณะที่มีรายงาน มีการวิเคราะห์บอกว่ามีการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างพลเอกประยุทธ์ระหว่างพลเอกประวิตรนะพลเอกประวิตรกำลังจะยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ นะครับโดยการกดดันเพื่อขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองในขณะที่ทักษิณก็บอกว่า ต้องจัดการสามปอ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เกิดการกุข่าวขึ้นมาอีกแล้วนะครับปล่อยข่าวจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะฮะบอกว่ารอสิบจะให้ทักษิณกลับประเทศไทย ในขณะที่มีการปล่อยข่าวอีกนะครับว่าประวิตรนะครับกำลังเตรียมวางแผนจะยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวของทักษิณและก็มีข่าวลือลักษณะเช่นนี้แล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
คณะหนึ่งที่ปรากฏชัดเจนทำเหมือนว่าซุ่มซ่อนอยู่บาดาลชั้นเก้าเนี่ย แต่ปรากฏชัดเจนว่ามีการเตรียมการก็คือกลุ่มพลเอกประวิตร อำนาจนั้นเนี่ยมันแบ่งปันให้ใครไม่ได้หรอกท่านทั้งหลายครับ วโสอิสิริยังโลเก ภาษาธรรมะว่าอย่างนี้ วโสอิสิริยังโลเกถ้าแปลเป็นภาษา ไทยง่ายๆก็คือ อำนาจเป็นใหญ่ในโลก เมื่ออำนาจเป็นใหญ่ในโลกไอ้คนที่อยากได้อำนาจก็จะต้องมุ่งเข้าสู่อำนาจ ตอนนี้เปิดเผยตัวชัดเจนในระบบก็คือพลเอกประวิตรและธรรมนัส ก็ไม่ใช่ธรรมนัสไหนล่ะครับธรรมนัสเดียวนี่แหละครับร้อยเอกธรรมนัสนี่แหละ ทั้งสองนี่ เตรียมแล้ว ดูเหมือนว่าซุ่มซ่อน แต่เครือข่ายจัดการไว้หมด มีการประสานงานล่าสุดไปที่เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ถามกันตรงๆว่าจะเอาด้วยไหม ก็คำตอบเป็นบวกครับ เอาด้วย ตอนนี้กลุ่มพลเอกประวิตร และธรรมนัส นอกจากทำข้อตกลงกับเจ้าของพรรคภูมิใจไทยแล้ว ยังทำการตกลงกับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ นั่นหมายถึงว่าในมือของพลเอกประวิตรตอนนี้เนี่ย มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าสองร้อย เสียงอยู่ในมือ รวมกับวุฒิสมาชิกอีกสองร้อย รวมกันทั้งหมดตอนนี้ตัวเลขที่เขาขีดเขาเขียนกันเขานับกันเนี่ย สี่ร้อยสามสิบบวกแล้ว รอ พรรค เล็กพรรคน้อยกับลูกบรรหาร ถ้ามารวมกันก็เป็นไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คำว่าไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย คือชัวร์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่รอก็คือรอวุฒิสมาชิกสายคุณมีชัยฤชุพันธ์กับวุฒิสมาชิกสายพลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงษ์เนี่ยอีกประมาณห้าสิบเสียงเนี่ย ว่าจะเอาด้วยไหม ถ้าเอาด้วยเนี่ย พลเอกประวิตร จะมีเสียงทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภารวมกันมากกว่าห้าร้อยเสียง คำว่ามากกว่าห้าร้อยเสียงเนี่ยหมายถึงว่า สามารถที่จะยกมือ ตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคสอง ให้มีการงดเว้นใช้รายชื่อตามบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองได้ เพราะต้องอาศัยเสียงสองในสามก็คือห้าร้อยเสียงตัวเลขกลมๆพลเอกประวิตร รอครับตอนนี้อยู่ในมือเนี่ย สองร้อย จากวุฒิสมาชิก เกือบสองร้อยห้าสิบแล้วรอพรรคเล็ก พรรคเล็กก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ว่ากันด้วยเรื่องสวนกล้วยอยู่แล้ว ส่วน ชาติไทยพัฒนาของ ลูกคุณบรรหารนั้นเนี่ย เขาเนี่ยยังเก็บอาการอยู่เพราะเขาได้คุยกับประยุทธ์ไว้แต่สุดท้ายครับมา ท่านเชื่อผมเถอะมา ถ้าสองกลุ่มนี้คือพรรคเล็กนี่มาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ติดชึ่งเฉยๆรอชาติไทยพัฒนามาก็จะได้สองร้อยห้าสิบบวกเมื่อสองร้อยห้าสิบบวกรวมกับสองร้อยนี่ก็มีสี่ร้อยอยู่ในมือรอ วุฒิสมาชิกสายมีชัยกับสาย พลเอกประยุทธ์แค่นั้น ท่านทั้งหลายครับนี่คือสภาพ ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและธรรมนัสเตรียมการ ดังนั้นมันจึง เดินไปสู่ จุดเดียวกันก็คือเอาพลเอกประยุทธ์ ลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อไหร่นี่เป็นคำถามสำคัญนะครับเมื่อไหร่ พลเอกประยุทธ์ก็นั่งรอว่าเมื่อไหร่ม็อบจะมาไล่ตัวเอง ฝ่ายพลเอกประวิตรนี่จะต้องรีบแต่งตัวรวบรวม สภากำลังให้แล้วเสร็จ นั่นคือจะต้องเอาธรรมนัสขึ้นเป็นเลขาธิการพรรค ลดจำนวน รองหัวหน้าพรรค เพื่อที่จะให้การควบคุมอำนาจในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเบ็ดเสร็จรวมศูนย์มากกว่าเดิม เมื่อทำสิ่งนี้เสร็จทำให้เสร็จในวันที่สิบแปดมิถุนายนที่จะประชุมใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นนั้นน่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จ พลเอกประวิตรกับธรรมนัสก็จะนั่งรอเหมือนกัน รออะไรครับรอว่าเมื่อไหร่ม็อบจะมาไล่พลเอกประยุทธ์ การเมืองเดินไปถึงจุดนี้นะครับ ประยุทธ์ก็รอว่าเมื่อไหร่ม็อบจะมาไล่ตัวเอง พลเอกประวิตรก็รอว่าเมื่อไหร่ม็อบจะมาไล่ประยุทธ์ ท่านทั้งหลายครับ ทำไมพลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตรนี่ จึงรอสถานการณ์เดียวกัน ผมก็บอกแล้วไงครับว่าคลื่นทะเลนี่ดูเหมือนมันราบเรียบเนี่ย แต่ คลื่นยักษ์คลื่นสึนามิเนี่ยกำลังก่อตัว คลื่นยักษ์คลื่นสึนามิก็คือม็อบที่จะมาไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละ ตรงนี้ มันเป็นจังหวะ ในการฉกฉวยนะ พล
กระบวนการนะครับวิเคราะห์ก็เกิดขึ้นจาก กลุ่มนะฮะที่เรียกว่า Facebook ของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าแหละที่เอามาวิเคราะห์เอามาปล่อยข่าวลือในโซเชียลมีเดียมีคนติดตามเป็นแสนคนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปนี้บอกว่าปล่อยข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยนะครับจะทรงให้ทักษิณกลับมายังประเทศไทยจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับกระแสนี้คนส่วนหนึ่งที่เชื่อนะครับอีกส่วนหนึ่งก็สนใจมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับผมไปดูแล้วเนื้อหาเขาก็ไม่มีอะไรนะพูดไปเรื่อยแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากอะไรที่มีการเคลื่อนไหวของทักษิณอย่างต่อเนื่อง นะครับที่สำคัญก็คือว่าเริ่มมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภากระแสข่าวนายกคนนอกจะมานะเขาก็ใช้วิธีการสร้างข่าวลวงข่าวปลอม นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะ โจมตีให้ร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ปัจจุบันนะพวกที่ทำเว็บไซต์พวกที่ทำ YouTube นะฮะในส่วนของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าถูกแจ้งความดำเนินคดีล่าสุดฮะ แล้วก็มีกลุ่มเพจชื่อดังของเขาถูกดำเนินคดีในพรบคอมพิวเตอร์นะครับไป นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นเรื่องของงานวิเคราะห์ที่บอกว่าจะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่พลเอกประวิตรจะทำการยึดอำนาจ นะครับล่าสุดทักษิณก็มีการเคลื่อนไหวเรื่องของการเสียใจนะฮะที่ไม่ดูโงเ่เฮงของพลเอกประวิตรก็เลยทำให้เกิดข่าวลือ นะครับสร้างข่าวลวงขึ้นมานะครับสร้างความเชื่อชุดความคิดอีกชุดหนึ่งขึ้นมาบอกว่าพลเอกประวิตรกำลังจะยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วมีคนถามผมมามากว่ามีความเป็นไปได้ไหมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่า รอสิบให้กลับมายังประเทศไทยในหลวงให้กลับมายังประเทศไทยทักษิณจะกลับมานะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับผมก็ย้ำเป็นครั้งที่สองนะยังไม่มีนะฮะ นะยังไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผยใดๆนะครับไม่มีเลย นะครับทั้งทางลับทางไม่ลับไม่มียังไม่มีกระแสข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นเลยนะฮะและไม่มีแนวคิดหรือชุดความคิดจากใครทั้งนั้น ทักษิณยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ นะครับยิ่งขยับก็ยิ่งหนักนะครับพอถึงเวลาเรียกร้องไปไปมาล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าให้กลับมาสิทักษิณก็กลับมาได้บอกจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น นะครับก็ให้กลับมาพอให้กลับมาทักษิณก็ไม่พูดเรื่องนี้อีกเลยนะก็หันไปพูดเรื่องอื่นโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีการปล่อยข่าวเรื่องลอบสังหารทักษิณไว้วันหลังผมเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงผมเคยเล่าไว้แล้วนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึง นะครับในเรื่องที่เกิดขึ้น เอาล่ะ นอกจากนี้นะครับสรุปก็คือในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มีกระแสข่าวดังกล่าวเป็นเพียงข่าวลือที่มีการกุขึ้นมาว่าจะให้กลับมายังประเทศไทยจริงๆทักษิณกลับมาได้นะไม่มีปัญหาอะไรเลยกลับมาได้ก็มาว่ากันเรื่องคดีตามกฎหมายไปจบแค่นั้นนะส่วนคดีก็ว่ากันไปไม่มีใครห้ามทักษิณกลับนะทักษิณหรือโทนี่สามารถกลับมายังประเทศไทยได้ นะครับไม่ได้เสียหายอะไรกลับมาเลยฮะทั้งยิ่งลักษณ์ยิ่งเลิกกลับมาได้เลยนะครับไม่ต้องหนีนะฮะกลับมาเลยไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นนะกลับมาได้เลย นะครับในขณะที่มีรายงานมีการวิเคราะห์บอกว่ามีการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างพลเอกประยุทธ์ระหว่างพลเอกประวิตรนะพลเอกประวิตรกำลังจะยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ นะครับโดยการกดดันเพื่อขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองในขณะที่ทักษิณก็บอกว่า ต้องจัดการสามป ต้องแก้รัฐธรรมนูญถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญสามปก็จะสลับกันเป็นนายกรัฐมนตรีข่าวนี้ก็คงขัดแย้งกันเอง นะครับสรุปก็คือว่าพลเอกประวิตรพูดมาอยู่เสมอนะครับบอกว่าไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเคยให้สัมภาษณ์เป็นหลายหนละไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ไม่อยากต้องการจะสืบทอดอำนาจอะไรคนที่สืบทอดอำนาจหุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะฮะทักษิณ สมัครสมชายยิ่งลักษณ์ แบบนี้สืบทอดอำนาจหรือเปล่า นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นชัดเจนว่าใครเป็นใครอะไรยังไงการสร้างข่าวลือข่าวลวงข่าวปลอมช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อย นะครับผมก็พยายามจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาอธิบายให้ทราบนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ประการแรก นะครับย้ำอีกครั้งนะต้องย้ำหลายๆรอบนะครับไม่มีไม่มีคำสั่งทั้งทางตรงทางอ้อมไม่มีสัญญาณไม่มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาไม่มีการประกาศพระราชทานอภัยโทษให้ทักษิณกลับมานะสองทักษิณสามารถกลับมาได้ยิ่งลักษณ์สามารถกลับมาได้แต่เขาไม่กลับมาเองนะครับสามนะครับเรื่องของการสืบทอดอำนาจ นะครับคนที่สืบทอดอำนาจก็คือฝั่งทักษิณนั่นเองอ่ะนะอย่างที่ผมเรียกเป้าไปทักษิณสมัครสมชายนะยิ่งลักษณ์ก็เป็นครัวเดียวกันทั้งนั้นนะครับ ประการที่สี่การที่มีรายงานว่า นะครับพลเอกประวิตรจะไปยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ยิ่งเป็นไปไม่ได้นะนะฮะเป็นเรื่องที่ที่เป็นการวิเคราะห์ที่เป็นความเชื่อ นะครับเท่านั้นเองเอาละขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คิดลบกับพระองค์กับพุทธเจ้าค่ะอคติกับพระองค์ว่าจริงไหมที่ท่านเป็นอย่างนี้ที่เขาบอกเขาพูดกันมาจนในชีวิตกระหม่อมได้มีโอกาสพิสูจน์ที่วัดที่สนามหลวงพุทธเจ้าค่ะก็ทรงรับรู้ถึงพระเอ่อผมก็รับรู้ถึงพระเมตตาของพระองค์พุทธเจ้าค่ะที่ทรงมีต่อเยาวชนไทยเจ้าค่ะ
ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ให้เราก็ไม่ได้ เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้ เรา สร้างตัวเองให้ดีเป็นใช้ได้ ก็ได้รับข่าวดีก็ต้องถามว่า อะไรมันดี ข่าวลบที่มันไม่ดีก็ต้องดูว่ามันจริงหรือไม่ ก็เป็นของธรรมดาตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดี แม้แต่ เป็นใคร ก็ต้องเขาก็ต้องพูดดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นของธรรมดาซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็ คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีแต่เราไม่เป็นไรก็ ดูเอาเองแต่ขอให้เราเป็นเด็กดีเป็นคนดีเป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็สบายใจแล้ว
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย อาเหตุมหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความของเธอ คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย